นี่แต่ซื้อมาเหรอ
ของบริษัท
ท่านี้น่าเสียดายนะครับจังหวะแบบนี้สุชาวยิงไม่ดีนะครับแต่ว่าพิพัฒน์ตามเข้าไปครับ
เกมเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เออไม่เอาเป็นนั่นแหละก่อนไทย
อ้าว
พูดอะไรไม่ออก
เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมเครียดมันอ่ะ ผมเครียดมัน
เกลียดอะไรวะ
ไอเนี่ย
อ๋อโอเค
ผมเครียดมัน
เกาะรั้วดูบอลไทย
เกลียดหน้ามัน
เกาะรั้วดูบอลไทย สงสัยไม่ได้ซื้อบัตร
เสื่อมเสื่อม
ก่อนราคาเท่าไหร่
จุดเสื่อมของวงการบอลไทย
เสื่อม
มีภาพลงทีมด้วย มีภาพลงทีมด้วยเหรอ
ไม่มี
อุ้ยกล้องกล้อง
ตกลงที่ไหนเขา
อย่านะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ
ก็ต้องมีคิดบ้าง
หนูหนู
บริษัท
ยังไม่เจอเนี่ย
บอกบอก
ขอหนูตั้งกล้องหน่อย
ลุงไม่ได้คิดอะไรกับเขา
นี่
ฟังเพลงให้หนุ่มแล้วเพลงใครวะ
ขอดูด้วย
ไม่
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
ไอ้นู้นไอ้นู้น
ช้างใครเนี่ย
ไม่ไอ้นู้นนู้นกับเพลงเนี่ยมันมันต้องแบบ
มันมาพอดีพี่คือ
เป็นแบบนี้
จังหวะอารมณ์เนี่ยมันคือตอนแรกนะอะไรนะฉันจะบินมาตายตรงหน้าตากเออไอเชนนี่เขาต่อเลยเพลงที่ชอบชอบชอบสักพักหนึ่งก็ต่อกันเป็นเพลงหลายกระทู้ยาว
รักเธอรักเธอด้วยใจไว้หวานผมก็ทูหนึ่งอันนี้เขาอีก
เฮ้ยส่วนใหญ่ก็สามสิบขึ้นนะเว้ย
กระทู้หนึ่ง
โอ้โหเทรนแม่ง
จะเรียนห้าสิบขึ้นแหละ
ไอเทรนมันเหมือนบอบูเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยบอบูปะเนี่ย
บอบู
ถ้าอยากเห็นบอลไทยไปบอลโลกพยายามอย่าตายได้เห็นแน่นอน เชื่อผม
เยี่ยม
บอ
บอบู
พยายามอย่า
ทุกคน
มันโลกพยายามอย่าตาย
นี่คืออาจารย์ฟูเจโกะรูปแบบใหม่
นี่
จะแสดงการ์ตูน
แต่โดเรมอนอย่างเดียวเลย
การ์ตูน PTM มันเป็นอวตารมันเป็นนั่นไปแล้วลูกอดีตไปแล้ว
เออ
อ่าครับชนแก้วกันหน่อยครับ
เออเขาตายแล้ว
เก็บเป็นที่ระลึกครับ
ระลึก เราจะเป็นเราจะเราจะเป็นพันธมิตรกับทุกทีมที่แข่งกับทีม PDM พิจิตร
ทิ้งใจเนาะขยะบ้านเนี้ย
หรือว่าเราอยู่ตรงข้ามไปเลยทุกนัดตามไปเชียร์นะ ตามไปทุกนัดเลยนะ
อ่า
แต่แต่อยู่ตรงข้ามทุกนัด
ทุกอย่างเงี้ยเราจะเป็นพัน